สวัสดีครับเพื่อนๆมารับชม ฝรั่งด้วยกันครับผมฝรั่งไส้แดงครับผมดกมากเลยครับผม มีลูกดกมากเลยครับผม กิ่งจะหักไหมเอ่ยเราไม่เคยทำครับผม ลูกมันดกมากเลยครับผม มีลูกได้ดกมากเลยครับผม มารีวิวให้รับชมครับผม เป็นฝรั่งไส้แดงครับผม ปลูกไว้หลายต้นครับผม สุดยอดครับผมในการดกครับผม ดกกิ่งอยู่ เกือบถึงดินเลยครับผม มันหนักครับผม ดกได้สุดยอดเลยครับผม มีอยู่หลายต้นครับผม จะพาไปชมครับผม มีลูกทุกต้นครับผมต้นเล็กๆเพิ่งปลูกครับผม มีลูกอยู่ครับผม กำลังติดดอกครับผม มีลูกทุกต้นครับผม กำลังติดลูกเลยครับผม ตอนนี้กำลังขุดดินอยู่ด้วยครับผม ทำดินให้สวนฝรั่งครับผม กำลังติด ผลครับผมมีลูกแล้วครับผม อันนี้ลูกใหญ่แล้วครับผม ลูกใหญ่ครับผม เริ่มจะแก่แล้วครับผม มีลูกเยอะเลยครับผมต้นนิดเดียวเองครับผม สุดยอดเลยครับผม อย่างนี้ต้นไข่เน่าครับผม ได้ปลูกเอาไว้ครับผม เริ่มงามแล้วครับผม อันนี้ก็มีลูกครับผม มีลูกทุกต้นครับผม อันนี้ก็ยังเริ่มติดลูกครับผม อันนี้มะระครับผมมะระขี้นกครับผม ปลูกสวนผักไว้ด้วยครับผม อันนี้เป็นผักบุ้งครับผม อันนี้ ใกล้จะได้ เก็บแล้วครับผมจะได้ถอนครับผมอีกประมาณ 4-5 วันครับผม สวัสดีนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับผมจะทำให้รับชมใหม่ครับผม